สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอันนี้เดี๋ยวมาเที่ยวบ้านออยกันนะคะ เดี๋ยวจะพาชมตั้งแต่สวนหน้าบ้านนะคะ รอบๆบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปดูในบ้านกันด้วยค่ะ ไปกันเลย อันนี้ก็คือจะเป็นโซนสวนทั่วไป อันนี้ก็ปลูกต้นไม้แบบเบาๆหลายๆชนิดนะคะ จะเน้นไม้พวกไม้ประดับนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในบ้าน อันนี้เนี่ยเราทำเป็น curve ไว้เวลาทางเดินจะได้เดินสวยๆ สวยมาก อันนี้เราจ้างเอ่อ คนออกแบบมาจากอิตาลีนะคะ แล้วก็ สวนเนี่ยก็พวกต้นไม้เนี่ย import มาจาก นครนายกนะคะ
<laughs> เยอะ
เออ
อ๋อนี่สระน้ำสระน้ำที่บ้าน
อันนี้คือ
นี่ปาร์ตี้เพื่อน
อันนี้ใช่พาให้เพื่อนๆพาลูกหลานมาได้ค่ะ
ๆอ๋อเลี้ยงทุกวันอาทิตย์
ก็ ใช่มามาแบบ ไม่เป็นคนไม่ชอบอยู่บ้านคนเดียว ไม่ชอบแบบเหงาๆก็เลยแบบเออเอาบูธกาแฟกาแฟมาตั้ง แล้วก็เนี่ยจ้างเพื่อนๆนักดนตรีมาเล่นกันแบบชิลๆตรงนู้น
อืม
นะคะ เป็นก็เรียกพี่โฟกซาวมาทำ sound ให้อย่างเงี้ยค่ะ เออแล้วก็ อันนี้ก็ บ้านบ้านหลังนี้เป็นเป็นเพื่อนบ้าน ชื่อคุณมาลีค่ะบ้านของคุณมาลี
คุณมาลี คุณมาลี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านออยดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูกัน บ้านออยจะจะเดินไปโซนตรงนู้นหน่อย เพราะว่า เอ่ออยากให้หน้าบ้านอ่ะเขาเรียกว่าตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ จะต้องมีน้ำพุหน้าบ้าน ก็เลย เลือกโซนแบบว่าด้านนู้น เพราะว่าตรงนู้นอ่ะมันมีทะเลสาบมีน้ำพุพอดี
อืม
อันนี้บ้านคุณสมชายค่ะ เพื่อนบ้านอีกหนึ่งบ้าน บ้านคุณสมชาย บ้านบ้านออยเดินนิดนึงนะ